แพรวพราว แสงทองเผยสถานะล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ลดเหลือสถานะเพียงพ่อแม่อีกคู่ระหว่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราว แสงทอง หลังจากมีประเด็นร้อนแรงเหมือนจะจบลงไม่สวย แม้จะคุยตกลงกันแล้วก็ตาม โดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยืนยันว่าโสดแล้วอีกด้วยทำเอาหลายคนฮือฮาหนักมาก เมื่อแฟนคลับบางคนรู้สึกเสียใจ อยากเชียร์ให้ทั้งคู่นั้นกลับมาคุยกันอีกครั้ง เพื่อกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนดั่งเดิมล่าสุดสาวแพรวพราวออกมาเคลื่อนไหวภาพสวยๆของตัวเอง พร้อมข้อความยืนยันสถานะชัดเจนอีกครั้งบอกว่าเคารพการตัดสินใจของคุณพ่อนะ ต่อไปนี้โสด 100% ตั้งใจทำหน้าที่ของคำว่าแม่ และทำหน้าที่ที่เรารักให้ดีที่สุดสู้ คืนนี้ลุยงานต่อทางเข้าวัดปากบึงเคหะร่มเกล้า ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมาย